โอ้โหเดิน
เออ
<laughs> นึกว่ากระชาแล้วติดบ้านแล้วก็ตายไป
See, I woke up this morning and I can't complain. Whether sun or rain, I'm comfortable, it don't matter. Joy or pain, I mean it really, really. We thank him ideally. We know that he made a way before he gave the day, he saved the day.
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งตัดหน้าปืนเฉย
ตัดแล้วเนี่ย เอ้ยยังพอได้อยู่ เราไปลง <laughs>
สามคน
คิดว่าน่าจะถึงไหม
ถึงใครกดไมค์แล้วเบอร์หนึ่งไว้กดไมค์แล้ว
ใช่
แต่เราไม่ตอบหรอกนะเพราะเรายิง
เพราะเราไม่รู้ว่ากดไปปดอะไร
ใช่ไม่รู้ไม่รู้ปุ่มไหนดิสนี่มันดีขึ้นข้างๆเลย
ใช่ <coughs> รู้เลยว่าใครพูด
ใครพูดใครหลุดไหม
อืม
มีใครหลุดไหม
มีใครเข้ามาก็ อ่า เห็นละ จะได้ไม่ต้องเดาสุ่มว่า เฮ้ย ใครเข้ามาวะ
นั่นแหละรายละเอียดมันเยอะนะ พี ซี นะ
ใช่ อยากให้ฟุกมาเล่นด้วยจังเลยวะ
บอกให้มันซื้อคอมแล้วก็ไปซื้ออย่างอื่นต่อ
เดี๋ยวก็งอแงอีกอะพวกมึงอะยิง มึงจะยิงกูละสิ เออ เดี๋ยว อะ
เราจะลงจริงเหรอตรงเนี้ย
อ่ะ
มีคนมั้งวะเฮ้ยเป็นไปได้เขาไปลงที่อื่นเลยเนี่ย
W W จะขึ้นตึกใหญ่เลยไหม <laughs> ขึ้นตึกใหญ่ดีกว่า
เราจะขึ้น
แต่เห็นปืนตรงนี้ เอาปืนตรงนี้ก่อน
อุ้ยเต็ม
เฮ้ย หมอตายอีกแล้ว
ใช่ <laughs> เออเหมือนกันเก็บไปก็เอาไว้ยิงเล่นเฉยๆอะ ถ้าครบตีอยู่จากมัน
W มีอันเนี้ยเกาะสามด้วย
เดี๋ยววิ่งไปรถ
โอ้ เอ็ม ยี่สิบสี่เกินเลย
เกิดอะไร
โอ้โห เกาะสามสามอันแล้วเนี่ย ที่ที่เจอเนี่ย
จักรยานสีแดง
โอ้โห เกาะสามสี่อันแล้วเนี่ย
โลด้วย
เอา เอางี้ W W ลงมาเจอโกดังอันไหนอะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนอะเดินไล่หา
<laughs>
เออ เจอแน่นอน <laughs> W เก็บจักรยานมาด้วยไหม
เก็บมา <laughs> เอาจริงๆมันดีดีกว่ารถอีกนะจักรยาน ในความคิดนะ
จักรยานไว้เล่นดีกว่า <laughs> ขับคนละคันแล้ว <laughs> กรุงกริงกรุงกริง
เรียบร้อย แอคอาร์ตตายไปแล้ว
เขาเป็นอะไรตายนะ หมอตายเนี่ยเฮ้ย ติดเคียอะไรเนี่ย
สนั่นโอ้โหลูกเจ็ดเกลือนเลยวะ <laughs> ลูกเขียวไม่มีเลยแล้วมีคนลูกเจ็ดเลย
มีมีนี่มีเยอะเลย บ้านหลังเนี้ย มาเอาตรงบ้านหลังนี้ดิ บ้านหลังที่ผมอยู่เนี่ย
เฮียมันยิงกันบนหัววะ
หมอกลงงั้นเหรอ โอ้โห แจ๋ว <laughs> หมอกลงอ่ะทบิว
ว่าแล้วหนักเฮียเลย จี้ทิ้งล่อมาหยิบมาห้าขวด
ตะเบล เราไปอันนี้กันดีกว่าวะ เข้าวงกันดีกว่า ไปไหม มานี่
เฮ้ย มาแล้วของดี เห็น เห็นสกรีนไหม
อ่าฮะ
ได้แค่นี้แหละ
อ๋อ
สกรีนโมซินด้วยนะ ยึดติด มีไม่เกี่ยว เดินไกลไม่ได้ด้วยแต่คอขาด
ไปเช่ากระชากไปแล้วไปติดบ้านเลยนะฮาเลยนะ
<laughs> นั่นน่ะสิ
มันน่าจะดึง ดึงขึ้นไปแล้วป่ะ
ไม่รู้ดิ
เออ
โอ้โหเดี๋ยว <laughs> เด็กว่ากระชาแล้วติดบ้านแล้วก็ตายไปเลย
<laughs> ฉันจะพาเธอลอยเอ้ยเรามีบอลลูนเราชนะแล้วนะบิว
แคป แคปไปเลย แคปได้ปะ
แค่เรามีบอลลูนอะ โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องขับรถข้ามน้ำแล้วนะบิว
ไม่ต้องไปเสี่ยง
ว่าแต่เราจะไปลงไหนดี
ไกลๆเลยอะนี่ไหม
โอเค
ปีกนี่เวกดีกว่าวะ เท่ดีว่ะชอบชอบเลย ลากกันไปสองคนนะนะ
แล้วมันไปติดอะไรปะปลาย เครื่องบินเหรอ เอ๊ะถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วถ้าสมมุติว่าแม่งผิดพลาดแล้วแม่งไปโดนใบพัดขึ้นมาทำไงวะยังไงแบบโอ้โหเครื่องบินร่วงคนตาย
เออ เออสิ
เรียบร้อย
แล้วประเด็นคือเราผ่าเวเลสโซนนะ อ๋อหายแล้ว
แสดงว่าแถวนี้แม่งมีคนแน่เลยวะ ไปละ
เฮ้ยทำไมมันมีควันวะ
ไม่รถพังไงรถที่มันอันเนี้ย พอบฉาก
รถชา ผมนึกว่ารถคนยิงอะพัง
บ้านยังไม่เปิดโอเค
ตอนนี้ก็เป็นของเราแล้วบ้านเนี่ย
สุดยอด กระทะ
เล่น เอ็ม สี่ เดี๋ยว เก็บโล่พับได้ไหม
เอาทำอะไรอ่ะ
ตั้งสู้ไง ใช้เหมือนจักรยานนะ เวลาแบบเราไม่มี cover
ได้อยู่นะแต่ว่านี่กระเป๋าเต็มแล้วไง ลองดูเผื่อได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ในบ้านนี้ ถ้าหมอกลงอย่างนี้แม่งยิงเล่น snipe กันเห็นเลย
ลำบากมากเลยสไนด์อ่ะ
รอหมอก
อ้าวยาใหญ่แต่บิวไม่เก็บเหรอ
มีแล้วอ่ะ มีแล้วอัน
โอเค
ไปมาตัวติ้งตัวติ้งไอ้พวกเนี่ย
โอ้เก็บไม่ได้เลยยาใหญ่เยอะเกิน เราจะแคมป์กันตรงนี้ใช่ไหมนะ
แชมป์
จักรยานไม่น่าสำคัญแล้วมั้งท่าน <laughs>
เผื่อ วงหนี
ยังไงมันก็หนีอยู่แล้วเราอยู่ตรงเนี้ย บอกเริ่มจางแล้วนี่หว่า
อี แคมป์ข้างนอกเลย เฮ้ยตอนนี้
หืม
เรือ
มันขับไปเหรอ
เนี่ยเรือสินค้าสองลำเนี่ย
อ๋อฉากนี่ไงเห็นว่าจุดๆเนี่ย
<laughs> อันนี้มันฉากวะ
เออเราสามารถขึ้นไปได้เว้ย
อ๋อ ก็นึกว่า
เราสามารถโดดขึ้นไปได้แล้วแล้วโอ้โหไวด้วยไอ้เหี้ย
จะขึ้นยังไงครับ
ไปที่ท่าเรือมัน
ก็โดนดักอยู่ดี
ใช่เราสามารถโดนดักจากเรือได้
นอน นอนหายตัว หายตัว
เอ้ย
เด็กโปกส่งที่อะไรมา มันคงไม่มีใครเข้าหลังหรอกมั้ง <laughs> ถ้ามีก็โป๊แล้วล่ะ
ใครมันจะมาเข้าหลัง
<laughs>
เอ้ย
มันน่ามีโดนจริงๆเลย ใช่ไหมตอนนิน <laughs> มันน่ามีโดนจริงเลยเนี่ย
ใช่ เหมาะกับการ สำรวจ บริเวณรอบๆ
สเกลขั้นสุดยอด มันมีท้ายใหม่ด้วยเพิ่งเคยใช้
นิ่งนะนิ่งอยู่นะ ใช้ได้ดีเลยแหละ
โอ้เอฟเฟกต์ ขนาดต่ำต่ำสุดไปวงใบไม้ปิวว่อนเลยนะ
ใครเขาขับรถชนใครวะน่ะ วงมันน่าจะมาแถวนี้แน่เลยว่ะแต่แถว
โอ้ตะนิน
ฮะ
ร้อยสิบ
โอ้โห นั่นแสดงว่าวงก็
<laughs> เอา
อ่ะแถวๆนี้ แสดงว่าเราก็ยังอยู่ในวงอยู่
แถวเราเนี่ย ใช่
มั้งนะอาจจะอยู่ขอบๆก็ได้
มีจักรยาน <laughs> มีจักรยาน
ที่ไม่ได้เอาจักรยานมาเดี๋ยว
จบแล้ว
ทิ้งไปแล้ว
เด็กโปกมาส่งเลยเนี่ย
เฮ้ยอยู่ในวงว่ะ
จิ เออ พอมีคนแคมป์บ้านตรงนี้แล้วก็ยิงปัง แต่แค่ easy ทำไมไม่เจอโดนวะ
ตอนเจอไปอยู่ แมปอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย เอ็ม ยี่สิบสี่ เล่นกันแล้ว โอ้ใบไม้กระจุยกระจายเลยเว้ย
ลมแรงมาก
อืม
โหแต่เสียงลมตะบิวแรงกว่า เสียงพัดลมเหรอ
ร้อน ไอ้หมอนั่นชักปลักไปแล้วไปแอคอาร์ตคนเดียวไม่รอดหรอก
ไกลเปล่าวะเนี่ย โอ้ไกลระยะวะ ร้อยสิบ ร้อยสิบมันตรงไหนวะเนี่ย นอกวง
นอกระยะสายตาเรา บ้านหลังนี้มันต้องมีคนว่ะเชื่อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย W เบาเสียงลม นิดนึงได้ปะหรือว่าหันลมออกพัดลมออกไหมนิดนึงได้ปะ ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังคอกันอยู่
หายอ่ะ
โอเคโอเคหายละ เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงคอไม่รู้ว่ามาจากทางไหน
นี่ไง สามสี่ห้า ไกลๆเลย
โอ้โห
ห้าทิศทิศเอ็นอะไร
ใช้กลหนักยิงเลยเออแต่ถ้าแบบขับรถแบบไล่บี้กันแล้วแบบว่ามีปืนอันนั้นก็ มันเหมือนกันนะ
ไอ้หมอนั่นเป็นพา ชาติ ทิศเดิม
บนเขามีวะบนเขา
ไปบนเขาสามห้า เหี้ยไม่น่ามีโดนจัด <laughs> มีคนลงมอต้าหมด เสียงเหมือนใครลงมอต้า
อื้อหือ
เหลือต้องยี่สิบคนเลยเหรอ
ใช่
กี่ตี้เนี่ยโอ้
โอ้โหข้างหน้าวะ วงไปข้างหน้า เลาะขอบไปแม่ตะบิวเลาะขอบเลาะขอบข้างๆไป
ไป ไม่ใครสนใจหรอก ไปเลย จักรยาน จักรยานสีแดง หายตัว คงไม่มีมนุษย์กบมาว่ายแถวนี้แล้วมั้ง แต่ตอนนี้
อย่ามีเลย <laughs> ถ้ามีลำบากโคตรลำบากเราเลย เหลือสิบแปดแล้วเว้ย คิดว่าบ้านนี้น่าจะมี
ที่มันยิงสู้กันอยู่ เสียงก็ไม่มี เฮ้ยเจอละ
หึคนเหรอ
ใช่ใช่ใช่บ้านส้ม
อ๋อ ในบ้านนี้มี
เสียงตีน เสียงตีนเสียงตีน เหี้ยเอ๋ย ไอ้เหี้ยมนุษย์กบมีจริงตอนนี้ยา
โอ๊ย อื้อหือ โอ้โห
มนุษย์ มนุษย์กบมีจริงไอ้สัสเอ้ย
มาแบบไม่คาดคิดด้วยไอ้เหี้ย
มนุษย์กบมีจริงไอ้เหี้ยเอ๋ย
Tell me all the reasons that you walked out of the door ได้ยังทั้งทั้งที่ทุกทุกคืนยังมีเสียงเธอก็นอนให้ฟัง วันนี้ฉันยังไม่พร้อมทั้งนั้น Oh มันคืนไม่รู้กี่ครั้งนอนดูแต่แชทเดิมๆมันจอซ้ำๆวันนี้แค่ขอได้คุยกับเธออะไรก็ยอมทั้งนั้น I promise not to cry แต่ว่ามันร้องไม่ยั้ง Oh.